เมืองทอง 2-0 2-0
คิดว่าน่าจะเอาชนะได้ 3-1 แล้วกัน 3-1 แล้วกันสำหรับเมืองทอง
ครับ
ครับ
ผมว่าเมืองทองจะชนะขอนแก่นได้ 2-0 2-0
ครับเอาอีกแล้ว
ถ้าผิดนะ ผมออกเลย
อ๋อออกจากการบรรยาย
เฮ้ยออกจากมึง
ออกไปเยี่ยวออกไปเยี่ยวออกไปเยี่ยวไหม
ได้
จะชนะสกอร์เดิมเลย 2-1 ผมมองไปสกอร์เดิม 2-1
ครับ
ครับ
เดิม 2-1
ครับ
ครับ
ก็เลยคิดว่าเกมนี้จบ 1-1 แล้ว 1-1 แล้ว
BU ที่จะชนะราชบุรี 1-0 1-0
เออ 1-1 วะ1-1 วะ
ผมว่าประจวบไม่แพ้ 2-2 2-2
ผมว่าท่าเรือจะบุกชนะได้ 1-0
อ๋อ
ได้ 1-0
โคราช comeback เกมนี้โคราชกลับมาชนะ 2-0 ครับกลับมาชนะ 2-0 ครับใช่ใช่ใช่
แต่ให้ชนะเอาประมาณสัก 2-1 2-1 ครับผม
โคราชชนะหนองบัวพิษ 2-0 2-0
ครับ
ในเกมนี้ผมว่านครปฐมเฉือนได้ 1-0 1-0
ให้ชนะสัก เอา 3-1 แล้วกันเอา 3-1 แล้วกัน
เสมอกันไป 1-1 ไป 1-1
ลำพูนสัก 2-0 ไป 2-0 ไป
ระยอง 2-0ระยอง 2-0 ลำพูนชนะ
ลำพูน 3-2 ลำพูน 3-2
2-0
2-0 ลำพูนชนะ 2-0
2-0 อุทัยชนะเว้ย 3-2 3-2
ผมว่าอุทัยไม่แพ้ครับน่าจะชนะได้ 2-1 ได้ 2-1
ว่าก็เป็น3 แต้มอุทัยอ่ะอยู่ที่ว่าจะเท่าไหร่อ่ะผมเอาเป็น 2-0 แล้วกันอุทัย 2-0 แล้วกันอุทัยใครทายผิดมีบทลงโทษไหมครับถอดเสื้อแล้วปากระเทียมอัดหลัง ถอดเสื้อแล้วปากระเทียมอัดหลัง ถอดเสื้อแล้วปากระเทียมอัดหลัง
ไม่คิดว่าตัวเองจะโดนบ้างล่ะไม่คิดว่าตัวเองจะโดนบ้างล่ะไม่คิดว่าตัวเองจะโดนบ้างล่ะ
เนี่ยก็อย่างนี้ถอดแล้วก็
ไม่ต้อง เดี๋ยว